มาชมสวนฝรั่ง
จักแถวเราไม่รู้จำไม่ได้
อยู่ที่บ้านน้องสแกของพี่ละอองแก้วบุญนะคะตำบลโนนประดู่อำเภอสีดา ปลูกฝรั่งกิมจูจ้าฝรั่งกิมจู ปลูกมาได้สี่หรือห้าปีประมาณนี้ ผลผลิตก็ได้ขายอยู่กำลังจะห่อนะคะนี่กำลังจะห่อเจ้าของสวนกำลังจะห่อฝรั่ง ปีนี้ฝรั่งดกมาก ก็ห่อไปแล้วก็ประมาณอีกประมาณเดือนครึ่งก็จะได้เก็บผลผลิต ออกจำหน่ายสู่ประชาชนพี่น้องบ้านเรา ฝรั่งต้องการน้ำนี่คือท่อท่อส่งน้ำเวลาฝนไม่ตก เวลาฝนไม่ตกก็คือจะเปิดน้ำให้ฝรั่ง พอดีว่าโน่นนู้นเขามีเขามีบ่อน้ำเปลี่ยนจากการทำนามาเป็นปลูกฝรั่งบ้านเรา กล้าเปลี่ยนก็ชีวิตเปลี่ยน ลูกดกมากเลยทุกคน ตอนนี้แกห่อไม่ทันแหละ แกห่อไม่ทัน แกกำลังไปพับถุงที่จะมาห่อ แกจะฉีดน้ำส้มควันไม้ เช้าเย็นป้องกัน ป้องกันเพลี้ยแป้งป้องกันแมลงที่จะมาเจาะลูกฝรั่ง อุ้ยวันนี้โทรขอร้องให้แกมาเลยนะนี่ แกกำลังนั่งพับถุงอยู่บ้าน บอกว่าพี่มาเถอะ ฉันจะมาถ่ายวิดีโอไปรีวิวให้ไปอันนั้นให้ แต่ว่าก็บ่ยากดอก เวลามีผลผลิตออกมาแกก็บ่พอขายอยู่แล้ว ถ้ามาเห็นตอนโตเนาะ
มาตัดหญ้า
ใครมาตัดหญ้าให้
กิน
อืม ฝรั่งกิมจู
นู่น
ดีแล้วแหละ
บ่อน้ำอยู่นู่น
ไหนบ่อน้ำบ่อน้ำอยู่บนโน่นมีต้นไผ่ดาต้นไผ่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 อะไรพี่ไผ่กิมซุง
ไปกินตุ้ง
ไผ่กิมซุงแกก็จะปลูกก็จะได้ขายหนออยู่ พี่ใส่ปุ๋ยไหมคะ
ไปอยู่ว่ากับปุ๋ยดึงนิดหน่อย
ใส่นี่ ถ้าถ้าเราใส่นี่เราจีขุดดินก่อนไหมหรือว่า
โอ้ยไม่ได้มีเวลาคุดแล้ว
คือใส่เลย
ใส่เลย <laughs> ใช่
โรยเลย ง่ายๆ แบบง่ายๆเอาเราเฮ็ดอะไรแล้วนี่
ง่ายๆเอาแบบง่ายๆจักแล้ว
เฮ็ดอะไรพี่น้อง มาเจอเฮ็ดได้ <laughs> เฮ็ดอะไรเนี่ยมันกินได้ไหมนี่นะโอ้ยเนาะมาแล้วก็สะออนได้พี่น้องเอ้ยหลายแถะๆปีนี้ ปีนี้เป็นหลายไม่เคยเขามา
นี่เวลาเพียลงมันจะเป็น
ไหน เวลาเพีย
เป็นดำใบดำดำ
อ๋อใบดำๆเออใช่พอใบดำเราเห็นไหมมันจะเกาะถ้าเพียลงมันจะเป็นใบดำๆแล้วเพียมันก็จะมาเกาะอยู่กับลูกอย่างกันนี่ก็คือต้องตัดติ่งทิ้งใช่ไหมพี่
ก็ตัดทิ้งได้เอาไว้มันก็ไม่เป็นไรดอกแต่ว่า
ตัดทิ้งเลย อ๋อ มันก็ไม่สวย
มัน ไม่สวย
แต่ถ้ากินเองได้อยู่ใช่ไหม
จะได้ดู
โอ้ห่อประทันพี่น้องเอ้ยหน่วยหลายอยู่ห่อประทันจ้ะ
เอาไปค่ะ
ห่อบะท่านห่อบะท่านนี่
มันก็จะเป็นแบบนี้
เนี่ยถ้าตัดแตงกิ่งนี่จะตัดประมาณไหนพี่ ถ้าสมมุติว่า
ก็ตัด
เราเก็บผลผลิตแล้วเนาะ
ก็ตัดกิ่งกิ่งแขนงกิ่งอะไรมูยังไงออก
อ๋ออันนี้เอาไว้ใช่ไหม
ใช่
ก็ตัดอันนี้อันนี้อันนี้แล้วพี่
อันนี้อันนี้ก็ไว้ก็ได้นี่ตัดแขนงหน่อยนี่อืม
พี่ อ๋อพี่ทำไมไม่ตอนน่ะ
แล้วก็ตัดยอดมันไม่มีเวลาตอน
เห็นไหมไม่มีเวลาตอนถ้าตอนละแกจะจะได้ มูลค่าเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าฝรั่งแกเยอะมาก หกร้อยเจ็ดร้อยต้นน่ะ
แถบนี้ยังไม่ทันได้หอมมันไม่ ผับถุงไม่ทันแล้วก็ไม่มีเวลา
จ้ะ เออพับถุงไม่ทันไม่มีเวลาห่อโอ้
นี่มันมีย้ายเรา
ผลผลิต
ย้ายเรา
นี่คือ
ย้ายเรายังไม่ได้หอเลย
อืมแล้วจะเอาได้ไหมนี่ แล้วจะเอาได้ไหมจ๊ะ
ได้แต่มันมันไม่มีหนอนเจาะไม่มีลูก
อ๋อ
ไม่มีลูกก็เจาะได้เอกก็เอาได้
อันนี้คือต้นละมุดละมุดนี่ได้กินลูกไหม
ละมุด ได้กินแล้ว
อ๋อมีกี่ต้นละมุดมีเยอะไหมคะ
เจ็ดแปดต้น
โอ้มีทั้งหญ้าเลี้ยงวัวด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีหญ้าให้วัวด้วยไม่ต้อง ถ้ามีที่เนาะนี่บ่อน้ำ นี่บ่อน้ำ
หลังบอมันก็จะลูกๆน้อยเพราะว่ามันไม่ได้ตัดหญ้าได้เลย
อืมโอ้ดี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 มีพื้นที่ ถ้ามีพื้นที่แล้วก็ทำยังไงพี่น้องเอ้ย โอเคเลยจ้ะ จะแบ่งโซนไว้เป็นคลองน้ำทางนู้นปลูกข้าว ฝั่งโคนี่ก็จะปลูกต้นไผ่กับกล้วยนี่ก็จะปลูก ฝรั่งกิมจู กิมจูอำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาบ้านหนองสแกนะจ๊ะโอ้ยหน่อไม้พี่น้อง
ไม่
พามาดูหน่อไม้นี่หลายหน่อเจนนี่
ไปนอนยาวแล้วว่าไม่ได้ละดีจักที
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นอนยาว
หน่อใหญ่หน่อใหญ่ หน่อไม้หน่อไม้นี่หน่อไม้ไม่ใช่หน่อใหญ่หน่อไม้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย หลายหน่ออยู่ที่ใส่ฝุ่นไหม
ใส่ขี้วัว
ใส่ขี้วัว ลาดเลย
ใช่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เริ่มตั้งแต่การปลูกกินเหลือกินก็ได้ขาย
ใช่
มันก็เลยแบบ
แรกๆก็ปลูกกินก่อน
อืม จ้ะ แรกๆปลูกกินพอไปไปมามาได้ขายก็เลยชีวิตก็เลยเออดีขึ้น นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาอะไรไปหน้าเอง
นั่นไงดูยายังหลก
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดให้วัว ถ้าอยู่แล้วมันมีผลผลิตแบบนี้มันมันก็ไม่ได้ซื้อ เหลือกินเราก็ขายเราก็อยู่ได้ใช่ไหมล่ะ นี่ หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ครับหน่อไม้ครับมีจักกอเนาะนี่เนาะ
ตรงนี้จะมีอยู่ สี่โก
แต่กระบาน
กระบาดมีอยู่สิบ
โอ้นี่นะเยอะอยู่เยอะอยู่ฝั่งนู้นทุกคน
แต่เหมือนในมันน้อยหน่อย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นทุกคน แต่อยู่บ้านนอใหญ่เนาะ
ก็ว่าน้อยใหญ่มีอยู่
โอ
ประมาณสิบ
้ ย
โกสิบเอ็ดสิบสองโก
อืม ในบัวอยู่ไหนล่ะพี่
วัวอยู่ในบ้าน
อ๋อบัวอยู่ในบ้านนะทุกคนไม่ได้เห็นบัวนะคะวันนี้วัววัวกับงามงามเด้อ วัวแดงวัวแดงบ้ามันแดงแม่ใหญ่ อ่ะพอแค่นี้ละจ้าทุกคน เดี๋ยวค่อยลูกโตๆค่อยมาดูใหม่ เดี๋ยวจะพามาดูจะพามาชิม ใครอยากชิมตอนนั้นก็มาเด้อ บ้านน้องสแกนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีนะคะ สวัสดี
จ้า